Birthday to you.
เออ
Happy birthday to you.
เออเดี๋ยวก่อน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 ให้เป่าให้เป่านะ
Happy birthday, happy
เออ เลขทวนเลยเลขทวนเลขทวนเลขทวนมาเร็ว
birthday,
โอ้อมยิ้ม
Happy birthday
เด โ
to you.
เป่าเลย
เป่า
เป่าเลย
เป่าเป่า
เป่าไม่ออกแล้ว
เป่าเป่า
เป่า
เป่าสิลูกเป่าสิ
เป่าเลย
เป๊ะเป่าค่ะปูเป๊ะเป่าเป่าเป่าดับลูก
ให้มันยืนเนี่ยให้มันยืนกับพื้น
เป่าเป่าเป่าอ่ะอ่ะอ่ะแอดเป่าเดี๋ยวแอดเป่าอ่ะปูเป๊ะเป่า
ยืนยืนแล้วก้มเป่าให้มันยืนกับพื้นให้มันยืนกับพื้นเนี่ย
ยืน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 ลูกยืน
ยืนแล้วเป่าก้มก้มลงเป่า
อ่ะเป่าปูเป๊ะเป่าเออ
ร้อนร้อนร้อนแอดร้อนอย่าไป
รู้รู้
ไม่ใช่มันร้อน
รู้ขยับใกล้เลย
ให้มันยืนกับพื้นให้มันเป่า
ไม่ใช่ให้เขายืนกับพื้นดิ
อ่ะยืนยืนกับพื้นแล้วเป่าเป่าเป่า
เป่าไม่จบ
อ่ะเอาโอเคเป็นพิธี
ชั่วโมงหนึ่งเนี่ย
อ่ะเป่าเร็วเป่าเร็ว
ว่าแม่งเต็มเลยถ้าถ่ายวิดีโอ
ไปเป่าเร็วไปเป่าเร็วเร็ว
เอาเลยเป่านี้ด้วยเป่านี้ลูกเป๊ะเป่าเร็ว
เร็ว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 
เร็วเร็วเร็ว
ไม่เป่า
เย้
มันไม่เป่าไม่ยอม
สองขวบแล้ว
ไม่ยอมไม่ได้เป่า
มันไม่ได้หรอกมันเด็กเขาเขายังเด็กอยู่เขาไม่รู้เรื่อง
ไอติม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  ไอติมไอติมไอติม
ได้แค่นี้แหละ
เอาอีกเอาอีก